ตำบลพลับพลาไชยมีถนนทางหลวงในพื้นที่หลายเส้นทาง โดยเฉพาะทางหลวงหมายเลข 333 สายอู่ทองด่านช้าง และทางหลวงชนบทหมายเลข 3460 เลียบคลองมะขามเฒ่า อู่ทอง โดยในพื้นที่ตำบลพลับพลาไชยมีจุดเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง คือสะพานหนองกุฏิหมู่ที่ 7 ตำบลพลับพลาไชย และสะพานโรงไฟฟ้าหมู่ที่ 3 ตำบลพลับพลาไชย บริเวณสี่แยกดังกล่าว มีลักษณะเป็นตัวคูณ
ผมชื่อนายบุญเกื้อพุกยงได้ประสบอุบัติเหตุ ซึ่งทำให้ภรรยาเสียชีวิต และต่อมาน้องชายก็ได้เสียชีวิตตาม ทำให้สภาพจิตใจย่ำแย่จนกระทั่งมาสมัครเรียนเป็นนักเรียนผู้สูงอายุของอบต.พระชัยทำให้สภาพร่างกายและจิตใจดีขึ้นเมื่อพบเพื่อนฝูง เพราะโรงเรียนผู้สูงอายุของอบต.ให้ประโยชน์มากมายเหลือเกิน
พี่ชายเขาก็แม่มาอุ้มแต่แม่บอกว่าไม่ใช่แม่น้อง น้องพอดีลุงรองมาพอดี ลุงรองมาก็เอาไปโรงพยาบาลคือลุกขึ้นมานั่งรถนั่งแล้วก็เขาจะเงิบตากลับไปเลย ทุกครั้งเลยทุกวันเลย อ่อนไปเลยต้องหนูต้องทุบต้องตีอย่างเงี้ย เราถึงจะฟื้นขึ้นมา ทุกวันเลย
ตำบลพระพาชัยนะครับเป็นตำบลที่มีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุสูง ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ดังนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลพระพาชัย จึงได้ดำเนินโครงการศูนย์การเรียนรู้ความปลอดภัยทางถนน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กเยาวชน และประชาชนในพื้นที่ตำบลพระพาชัยครับ
อบต.พระพลาชัยที่เราเรียกกันสั้นๆอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้มีการส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องวินัยการจราจรแล้วก็สอนให้เด็กๆเนี่ยรู้เกี่ยวกับเรื่องของ กฎจราจรความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยทางถนนนะครับถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยได้รับการซึมซับได้รับการสื่อสารได้รับการสั่งสอนมาอย่างถูกต้องถูกวิธีเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่มีวินัยนะครับโดยเฉพาะวินัยเกี่ยวกับเรื่องของการจราจร
ในส่วนของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้กำหนดให้การสวมหมวกนิรภัย 100% เป็นวาระของจังหวัดด้วย ณ ปัจจุบันนี้อำเภอที่เป็นพื้นที่เสี่ยงหรือพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยกำลังจะลดลง โดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภออู่ทอง
ในฐานะเครือข่ายด่านชุมชนและด่านครอบครัว ซึ่งวิธีการที่เรานำมาใช้ในโครงการนี้ก็คือวิธีการที่เรียกว่าค้นเคาะประกาศและเตือนนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ทำให้เราสามารถเข้าถึงผู้คนในชุมชนได้ง่ายขึ้นได้มากขึ้นนะครับ ในการที่จะช่วยกันรณรงค์ลดอุบัติเหตุในชุมชนในช่วงเทศกาลนะครับ จากสถิติ การเก็บตัวเลขเนี่ยพบว่าหลังจากเราทำโครงการแล้วเนี่ย พบว่าผู้เสียชีวิตและก็จำนวนอุบัติเหตุในชุมชนเนี่ยลดน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญครับ
รู้สึกดีใจที่อบต.พลับพลาไชยจัดให้มีโครงการหมวกกันน็อกราคาถูกทำให้ผู้ปกครองประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ
อบต.พระพาชัยยังให้ความสำคัญกับเรื่องของการจัดการเรื่องศูนย์เด็กเล็กปลอดภัยทางถนนนะครับ โดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองที่มาส่งนักเรียนที่เข้ามาเรียนที่ศูนย์เด็กเล็ก หรือว่าโรงเรียนอนุบาลของอบต.พระพาชัยเนี่ยมีกระบวนการที่เราเรียกว่าทำให้เป็นศูนย์เด็กเล็กต้นแบบนะครับ เป็นสถานศึกษาต้นแบบก็ว่าได้ในการที่จะจัดการเรื่องความปลอดภัยทางถนนนะครับ
จุดเริ่มต้นเนี่ยเกิดจากการที่พื้นที่ตำบลพระพาชัยเนี่ยเคยเป็นพื้นที่ที่เกิดปัญหาเรื่องอุบัติเหตุทางถนนโดยเฉพาะรถที่วิ่งผ่านพื้นที่นะฮะก็ทันทีที่รับรายงานการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยที่นี่ท่านนายกอบต.ที่นี่เนี่ยท่านจิรศักดิ์เนี่ยให้ความสำคัญจะดึกดื่นแค่ไหนท่านก็ลุกไปดูที่เกิดเหตุแล้วก็วันรุ่งขึ้นท่านก็จะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาร่วมหารือกันจนกระทั่งเรามองว่าคงจำเป็นต้องวางแผนระยะยาวที่จะสร้างให้ที่นี่เนี่ยกลายเป็นพื้นที่รับมือกับปัญหาอุบัติเหตุทางถนนของประเทศไทยให้เป็นรูปธรรมถนนได้รับการปรับปรุงแก้ไขจนมีประสิทธิภาพที่ดีมากจากเดิมที่เคยมีจุดตัดที่เป็นปัญหาตอนนี้ก็ได้รับการขยายเป็น4เลนประกอบกับตรงนี้มีการสร้างย้ายศูนย์เด็กเล็กเดิมที่มีอยู่เนี่ยมาสร้างใหม่ก็เลยทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดหนึ่งที่เราอยากจะบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศที่ทำให้รูปแบบการทำงานที่จะพัฒนาทรัพยากรบุคคลของเราเนี่ยมีความชัดเจนก็อยากจะเห็นทุกที่ทั่วประเทศอยากเห็นท้องถิ่นทั่วประเทศได้ให้ความสำคัญกับการลงทุนเพื่อพัฒนาทรัพยากรบุคคลของเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพแล้วที่อบต.พระพาชัยก็เป็นอีกหนึ่งในต้นแบบที่น่าจะมาเรียนรู้และน่านำไปขยายผลครับ
ณ ขณะนี้เรากำลังมองว่าการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนในระยะยาวอย่างยั่งยืน นะครับ ก็คือการทำให้พี่น้องประชาชนหรือว่าคนในชุมชนตระหนักในเรื่องของจิตสำนึกความปลอดภัย องค์การบริหารส่วนตำบลพระพลาชัย ผมถือว่าเป็นต้นแบบในการคิดเลย ก็คือเรื่องของการสร้างเด็กให้เรียนรู้จากเรื่องของการจราจรเรื่องของความปลอดภัยทางถนน แล้วก็ใช้เด็กนี่แหละ นะครับในการช่วย กระตุ้นผู้ปกครองนะครับ เรื่องของความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมวกเรื่องของการขับขี่ต่างๆนะครับ ใช้เด็กสอนผู้ใหญ่ นะครับ พลังงานบริสุทธิ์เหล่านี้ผมถือว่า เป็นกลไกหรือเครื่องมือสำคัญในการที่จะช่วยสร้างจิตสำนึกสำหรับสุพรรณบุรีเองแล้วเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าองค์การบริหารส่วนตำบลพระพลาชัยถือเป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ มีศักยภาพในเรื่องนี้อย่างเด่นชัดนะครับเป็นต้นแบบสำหรับการขับเคลื่อน
พูดถึงในเรื่องของอุบัติเหตุทางท้องถนนนะครับซึ่งในพื้นที่ของตำบลพระพาชัยเนี่ยมีถนนสายหลักวิ่งผ่านทีนี้ถนนสายหลักของเราเนี่ยจะมีจุดเสี่ยงอยู่2จุดหลักๆก็คือสี่แยกบ้านหนองกุฏิกับสี่แยกโรงไฟฟ้าซึ่งตรงนี้ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสี่แยกร้อยศพก็เลยมานั่งหารือกันประชุมกันว่าเราจะแก้ปัญหารถอุบัติเหตุกันอย่างไรคราวนี้อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของถนนสายรองในชุมชนในหมู่บ้านนะครับเราก็ไปดูในส่วนตรงนั้นต่างๆให้ผู้นำชุมชนแต่ละหมู่บ้านเนี่ยให้เก็บข้อมูลว่าตามแยกตามจุดเสี่ยงตามโค้งต่างๆเนี่ยต้องมีแสงสว่างเพิ่มไหมต้องมีกระจกมองภาพหรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อลดอุบัติเหตุในพื้นที่ในหมู่บ้านของเราโดยที่ว่าเราจะต้องมาหาวิธีต่อก็คือเรื่องของการปลูกฝังให้กับเด็กนะครับว่าเราจะทำไงให้เด็กของเราได้เรียนรู้ในเรื่องของความปลอดภัยทางท้องถนนส่วนในเรื่องของทางภูมิศาสตร์ต่างๆตรงนี้เราได้ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้อง CCTV ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนนะครับแม้กระทั่งในเรื่องของการใช้แผนที่ภาษีระบบ GIS ตรงนี้เข้ามาช่วยในการวางระบบแล้วเก็บข้อมูลในต่างๆในพื้นที่ต่างๆในตำบลของเราเองเราทำศูนย์เมืองจราจรจำลองขึ้นมาให้เด็กได้มาเรียนรู้และอีกสิ่งหนึ่งคือเราทำ VR ทัวร์นะครับ360 องศาคือให้ทุกคนคนในพื้นที่และคนต่างพื้นที่เนี่ยสามารถเข้ามาใน LINE OA ของตำบลพระพาชัยเพื่อเข้ามาท่องเที่ยวเสมือนจริงตลอด 24 ชั่วโมงนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาดูใน LINE OA ของพระพาชัยเพื่อจะได้เรียนรู้ต่อไปนะครับ